มาแล้วเมนูที่กินเท่าไรก็ไม่เคยเบื่อกับร้านกะเพราวัยรุ่นที่ไม่ว่าจะเดินผ่านกี่รอบก็ได้กลิ่นหอมของผัดกระเพราทุกทีที่ร้านมีทั้งกระเพราหมูกระเพราไก่รสชาติบอกได้เลยว่าเข้มข้นสุดๆและยังมีกระเพราหมูผสมไก่สำหรับคนที่ชอบกินแบบคำเดียวได้ทั้งหมูทั้งไก่เลยราคาเพียงห่อละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นกินคู่กับไข่ดาวขอบกรอบๆไข่แดงเยิ้มๆฟองละห้าบาทครบเครื่องครบรสกันเลยทีเดียวเย็นนี้แวะมาลองกันได้ที่ร้านกะเพราวัยรุ่นล็อก B03 โซนมาร์เก็ตตลาด RN Yard ค่ะ